พ่อพ่อวันนี้ใครได้เป็นนายกอะพ่อ
คุณอุ๊งอิ๊งไง
งั้นแสดงว่าเงินดิจิมอนของพ่อได้อะสิ
จะรู้ไหมเนี่ย
ถ้าพ่อได้เงินพ่อซื้อผักให้หนูเยอะๆเลยนะแล้วก็ทำกรงให้หนูใหม่ด้วยนะ กรงจะพังอยู่แล้ว
ถ้าได้อะนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เอากิ้งก่ามาทอดกินก่อนได้ไหม เรื่องมากจริงๆเลย
อย่ากินหนูเลยหนูไม่อร่อย
เดี๋ยวถ้าได้อย่าซื้อผักให้ แต่ตอนนี้กินอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ใบหม่อน
อ๋อมัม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  ใบหม่อนมันก็อร่อยนะพ่อ ไม่หวังละ จะหวังทำไมเงินดิจิมอน น่าจะเป็นชาติหน้าแล้วพ่อถ้าพ่อจะได้อะ <laughs>